สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง อย่าดำนาแล้วก็อยู่เฮือนอยู่ซานมื้อนี้ ระวังล้มเด้อนาง อ้าอันเป็นเกี่ยวมังหุงน้อยดกคักเลย เครือมันมันเกี่ยวก็มังหุงคักเลย เกี่ยวขึ้นไป ดูสิใครพอมิวกี้มาปลูก บอนมักได้ยืน แล้วก็อยู่ภูพร้อมพี่น้อง อย่าดำอยู่ประมาณสี่ห้ามือกาตัวนี้ยาวก็ได้ไปดำต่อ อย่าไปลิ่นปลักไฟลูกอย่าไปลิ่นเลื่อยลูก มาขังอันนี้บ่ให้พ้นมันสาด อุ้ยสี่แผ่น แผ่นน้อยๆนึงก็ลงมันดอกขับขังบนนี้ ป้าหมุนดินลายลูกอย่าไปใกล้เด้อนี่หูควายมันเป็นทางไปเลยนี่นี่มิวกี้นี่นี่ นี่ลูกนี่ กี้กะถ่ายจะจ่อยเนาะกี้ ว่านี่ก็พาไปซักยาซักยาก็ยังบอกนี่ในใจก็เจ้ายังให้ข้าวนำเกลือผู้ คนดื้อขนาดพาไปฉีดยาเมื่อวานนี่ก็ยังดิ้นบึ้มบึ้มเพิ่นกินเกลือแร่ก็บ่ได้บ่ยอมกินยั่วกินก็บ่กิน ถ่ายท้องมื้อหนึ่งหกเจ็ดเถื่อ เมื่อกี้ตะกี้ก็เขาก็ออกแต่บ่อนนอนมาเนาะเห็นบ่หัวยุงหัวยองหัวสอง อย่างแล้วโห เออ ปกติก็ถ่ายก็บ่ได้เป็นน้ำโจกๆขนาดนี้แต่ละเถื่อที่เพิ่นถ่ายท้องอะเนาะยังน้อยค่ะก็ถ่ายท้องดูเลยถ่ายเพิ่นใหญ่มันนี่ก็นานๆทีเถื่อนี้นะ อืมเอิ้นโพใหญ่ เถื่อนี่นักลีโลพี่น้องเอ้ย หัดแต่ว่ายังแห้งลายอยู่หมอว่ะ แต่เพิ่นก็เมื่อยก็เพลียแหละแต่เพิ่นก็ยังมีแห้งลิ้น ยังลิ้นยังยังอยู่ เด้อบอกเด้อฮู้จักบอก
ช้ำ
ฮือเชื่อมาเปิดท้องให้เจ็บท้อง เจ็บท้องแล้วยาก็บ่ยอมกินแม่พาไปซักยาซักยาเข็มเดียวหมอก็เลยว่า ถ้าเกิดว่ามื้อนี้ยังบ่ดีขึ้นให้พาไปเข้าน้ำเกลือ ย่านเพิ่นเมื่อยร่างกายขาดน้ำเพิ่นถ่าย เป็นน้ำโจกๆได้เพิดนะพี่น้องเอ้ย ซองธงหิ้วธงหิ้วใหญ่ๆนะเพิ่นเป็นประมาณเจ็ดมื้อนี่เลยเนาะหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง กับหมูอุ่นกับมิวกี้ค่ะเพิ่นบ่สบายในกระโตเพิ่นแล้วก็ แม่ปะผู้เดียวบ่ได้เลยนะบ่ยอมอยู่ผู้เดียวเลย ประมาณเจ็ดมื้อเลยที่ว่าอันไปหาหมอสุดก่อนที่สองเถื่อพาเพิ่นไปฉีดยาแล้วก็ไป หยัดก้นเอายาหยัดก้นคิงฮ้อนบ่สบายก็คือ ผ่านมาสองอาทิตย์ครึ่งเดือนนะไปอีกรอบนี่เขาจนท่วงว่าจ่อยลงเพิ่นถ่ายลายว่า ถ่ายลายแล้วว่ะแล้วก็หกเจ็ดมื้อเจ็ดมื้อนี่เลย แล้วก็ข้าวบ่กินแล้วก็ถ่ายจนจ่อยเมื่อกี้ จ่อยลงนะมิวกี้ขนาดเนาะ แพมเพิร์สจนเต็มช่องธงแล้วเอาไปพังถิ่มซ้ำช่องธงบักใหญ่ๆหนึ่งเพราะว่าคำเวลาอยู่ทางนอกสิยังว่าส่วนมากเพิ่นอยู่ในเฮือนหลายกว่าเลยต้องใส่เพิ่นนี่ มันเป็นน้ำอีหลีรอได้พี่น้องถ่ายเทื่อหนึ่งเป็นน้ำจนแบบแพมเพิร์สใส่ใหม่ๆยังบ่ได้เหี่ยวใส่จักเทื่อนี่จนล้นออกมานะน้ำแบบจังซี่เลยจังซี่เลยน้ำนะเอ้ยมุดดินมุดดินมุดดิน มุดดินลูกมุดดิน เขาก็ออกแต่ห้องเพิ่นส่วนมาก เพิ่นลิ้นอยู่ห้องได้ลิ้นอยู่ในห้องแอร์พู้น หาแต่ว่ากลางคืนกว่าสิ เมื่อกี้นอนดึก มาแต่หน้าแต่ละมื้อกะ กว่าสินอนถ่ายทะเลลบ ก็คิดเบิ่งแล้วพี่น้องเจ็ดแปดมื้อ ประมาณขับบ่เจ็ดกับแปดนี่แหละเพิ่นถ่ายต่อเนื่องค่ะ มันก็เพิ่มเพิดช่องทุ่งหิ้วใหญ่ๆนะไวไว ปกติใช้ได้หลายมื้อและถุงหนึ่ง แต่ในมื้อหนึ่งเฉพาะแต่ตอนแลงหามาแต่นาหาตอนเช้า เวลาเพิ่นอยู่ในห้องนอนอยู่ในเฮือนก็ใส่ให้นี่ก็เบิดเป็นห่อ ห่อน้อยหนึ่งเลย มันก็โอ้โหย จะจ่อยลงเรือแต่คอ จากคนอ้วนๆเลยมันยืดห่าง ยืดห่างใหญ่สองปีแล้วมันถ่ายท้องไอ้แห้งจ่อยฮะ ยังลูก เมื่อคืนนี่นอนพลิกไปพลิกมาแม่เจ็บท้องเจ็บท้อง แม่บักดามันนอนไปแต่ทางจ้ะ อักลาล่าเอ้ย ยังนั่งนะแม่ไม่รู้ กำลังว่าวเป็นได้สองคำนะเมื่อกี้ฮะ ฮือท้องมาหาแม่แล้วก็เจ็บท้องเจ็บท้องสินอนเมื่อคืนนี่ก็ ก็ได้อีตนเพิ่นจะเฮ็ดจังไดเนาะ ก็กินตอนนี้ก็กินแบบ เป็นเป็นผงคล้ายๆเกลือแร่นั่นนะแต่ว่าอัน มันบ่แม่นเกลือแร่เอาเทใส่นมเพิ่นกินเป็นผงขาวๆแล้วก็สิ รสชาติจืดๆกินก็สิบ่ได้ค่อยมีอิหยังดอกเทใส่นมให้กินพี่น้อง ถ้าเป็นเกลือแร่ส้มๆหรือว่าอยากเค็มๆหน่อยหนึ่งก็บ่กินนะ ยั่วกินพยายามพยั่วกินเห็ดผู้นั้นยั่วผู้นี้ยั่วทุกวิธีทางก็บ่กินจะเฮ็ดจั่งใด ถ่ายบ่ถ่ายลบลายมือหนึ่งหกเจ็ดเถื่อมันก็เมื่อยก็เพลียเลยเนาะ ขนาดผู้ใหญ่สองสามเถื่อก็พอแห้งเลยนี่มีแต่น้ำโจกโจกมิวกี้ พาไปซักยาดิ้นบึ้มบึ้มไปกรีดสนั่นอยู่แถวนั้น หมอว่ายังมีแห้งอยู่ยังมีแห้งลายอยู่ดิ้นบึ้มบึ้ม คำบ่มีเหือมีแห้งไงได้มาเข้าน้ำเกลือนี่ จ้าจ้าปะลุงจ้าจ้า เที่ยวไปหาแต่หมอ บ่สบายหันก็ไปช่องเถื่อจังได้ลงไข่นะ วันนี้ถ่ายท้องอีกเลย แล้วก็ซื้ออันคือคอยเว่าแหละพงยานั่นแหละ พงยาสุปติลิตมาเทใส่นมให้กินยาปัวลำไส้ปัวถอกท้องปัวอิหยังนะพี่น้อง เทใส่นมให้กินมื้อละประมาณสองสามซองนี่แหละ แล้วก็ชงเกลือแร่เนี่ยก็พยายามหยั่วกินอยู่เพิ่นหาบ่ค่อยกินเลยเกลือแร่บ่ได้กินเลยนะ หยั่วให้จะได้ก็บ่กินวานนี่เบิดมื้อช่องหนึ่งชงค่ะเกลือแร่เบิดมื้อเท้าค่ำหยั่วกินได้อยู่เบิด ช่องหนึ่ง มื้อนี้บ่ยังบ่กินจักดี เช้าเด้อคำบ่อยากเจ็บๆอีกเด้อ เพิ่นฮู้จักใดไปฮอดอันบ่อน ไปฮอดบ่อนหาหมอนะ มันเป็นคลินิกเนาะไปหาที่แต่เห็นหน้าคลินิกอะให้โลด ช่องสามคนจับพี่น้อง <laughs> จับมิวกี้ชักก้น เพิ่นลาบแล้วเพิ่น แต่นะบ่ยอมกินยาคำบ่ซักก็บ่ได้ ซักยาเข็มเดียวแต่ถามว่ามันก็ยังถ่ายอยู่มื้อนี้ถ่ายสองเถื่อเลยเด้นี่ ยังพันเที่ยงสองเถื่อเลย เพื่อสิค่ำนี่ก็บ่ฮู้จักเถื่อบ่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 เบิ่งดูปีกล้วยหลายเฮ็ดหยังเพิ่นดอก ก็อุกอั่งเวลาเด็กน้อยเป็นหยังขึ้นมาเนาะ บ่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 อีนางยังเฮ็ดหยังยังเฮ็ดหยังอยากนอนบ่ จากเด็กอ้วนกลายเป็นเด็กผอมเฮ็ดตาปิ๊บๆอืม กลายเป็นเด็กผอมแล้วบัดนี้ ผู้ใดจำได้มิวกี้อ้วนอ้วนตอนยังน้อยเนาะพอได้ ปีกว่าๆก็ยืดห่างแล้วก็เพิ่นเป็นคนบ่ค่อยกินข้าว เมาแต่นมอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยกินแต่นม แล้วก็เดี๋ยวนี้หากับขนมกับนมนี่มัก แต่ขนมก็บ่ได้กินหลายดอกมื้อละเล็กละน้อยแบบขนมแบบมันบ่หวานแล้วขนมที่แบบบ่มีสีหลายนะ มื้อเล็กละน้อย ขนมเป็นซีๆก็เพิ่นถ่ายท้องบ่ได้ให้เพิ่นกินดอก ขนมของไทยพวกเล่พวกอิหยังนั่นแหละพี่น้องให้เพิ่นกินก็มื้อละทงน้อยหนึ่งมื้อละเล็กน้อย เพราะว่าเพิ่นให้กินในรีรอกะให้กินอยู่เล็กน้อย ส่วนแนวอื่นยังมากมายก็บ่ได้ให้กินหลายว่าถ่ายท้อง ข้าวก็บ่กินถ้าโจ๊กนี่มักพี่น้อง ต้องคอยซื้อโจ๊กมาให้เพิ่นกินเพราะเพิ่นบ่กินข้าว เออแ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 อ เออแอไง อีหล่าเช้าเด้อบัดนี้บ่อยาก นี่เด้อกำลังเว้าได้ช่องความกะ ปกติเพิ่นถ้าบ่มีหยังเว้าเพิ่นก็สิบ่ บ่มีหยังท้วงเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าปานใดดอก เจ็บท้องเว้าบอกเป็นเลยพี่น้อง
มามามา
โอ้ยกินมัมมัมปลาปลาปลาให้กินนมเลยพี่น้องกินนมนอนวะลูกอ่ะออกมาแต่ห้องแอร์กินสิบ่ได้เข้าห้องแอร์อีกซะบ่นี่ข้างนอกแมงวันหลายช่วงหน้าฝนก็เจ้าก็กวดเบิ่งว่าเป็นน้ำลำไส้พี่น้องลำไส้อ่ะแต่ว่าบ่มีอาการอ้วกยังมีแต่เจ็บท้องถ่ายท้องท้องร่วงกี้ไปกินมัมมัมกินนมนี่เก่งเก่งคำว่าใส่น้ำกงน้ำเกลือกะคนบ่คือหมูดิ้นอยู่บุบบึ้มผู้ที่ดึงสายน้ำเกลือดิ้นงออยู่แค่นั้นมักกินโจ๊กกับกินนมกินขนมกับข้าวอื่นๆเนี่ยของกินแซ่บสำใดก็บ่กินซื้อมาให้กินค่ะ
โจ
โจ๊กบ่มีโจ๊กเบิดแล้วมันกินเบิดแล้วเมื่อวานนี่
กินบ่
ป่องหนึ่งป่องหนึ่งทงหนึ่งก็เบิดเลยผู้ใหญ่ก็ตอกข้าวกระตานขังอันนะพี่น้องพ้นศาสตร์ว่าสิขังแต่เทิงก็บ่ว่างอันนี้ก็บ่ว่างกันแต่ก็บทช่วงนี้บ่ได้ดำนาหยุดก็เพิ่นก็เข้ามาเฮ็ดก่อนเวียกก็หลายอยู่นาเนาะหน้าฝนแล้วมักเป็นว่าสิได้เด็กน้อยก็ได้บางแน่นี่ในกางเกงก็กัดออกเบิดตุ่มๆในแบบใส่กางเกงใส่เสื้อที่แบบแม่ซื้อมาให้แต่นครพนมค่ะมิวกี้ไม่ได้เอาแขวกัดดึงถิ่มดึงถิ่มก้องอยู่มื้อใดก็บ่สิได้นมนี่พี่น้องคือน่ะค่อยว่านั่นแหละยาผงปัวลำไส้ปัวลำไส้ปัวอันถอกท้องปัวทั้งขี้ทั้งหากลำไส้น้อยปั่นปวดลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่อะมันเป็นผงขาวๆก็เทสิกินกินได้ถ้าเป็นยาแนวอื่นนะหยดเดียวกะฮู้กะฮู้พี่น้องเอ้ยหยดเดียวกะฮู้ได้ถ้าเป็นยาดีไข่ดียังก็ยาหยดเดียวแล้วใส่นมนี่เฮาซีมเบิ่งแบบว่าน้อยเดียวนึงก็ฮู้จักนะเฮาซีมเบิ่งแบบบ่ได้มีกลิ่นบ่ได้มีรสชาติบ่ได้มีพิษเพี้ยนหยังแต่เด็กน้อยฮู้ก็งงเด็กน้อยมันคือฮู้ลิ้นนี่คือสิฮู้จักเลยนะว่ามียาเพิ่นก็สิดึงลองกินเบิ่งแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ยายาแล้วก็สิดึกถิ่มบ่ยอมกินอีกเลยนมขวดน่ะหิวปานใดก็บ่ยอมกินแต่มีสิให้อย่างเดียวนะก็เป็นยาแนวอื่นแต่นี่เป็นผงอันอันนี้ก็กินซื้อมาใหม่จนเบิดละเบิดละมื้อนี้ก็สิได้ซื้อมาใหม่อีกแล้วคือมิวกี้เป็นเถื่อมันบ่ได้เป็นน้ำโจกๆขนาดนี้นะอันนี้แบบตั้งแต่มิวกี้ยังน้อยๆห้าสองปีนี่ข้างนี่แหละนักหน่วงอลีโลมิวกี้ท้องร่วงนะ เดี๋ยวนี้พยายามพยายามแบบ บ่ซื้อบ่ให้ผู้ใหญ่ซื้อของหวานของเย็นอิหยังมาอ้างทั้งนั้นเลยพี่น้องแฮ่งสิพิษท้องเขา แล้วก็จักหน่อยวางหันก็เจ็บคอเป็นไข้ญ้อนนั้น กินของหวานของเย็นนั่นแหละ แล้วก็หลังจากมื้อนั้นมาก็พยายามแบบ หลีกเลี่ยงถ้าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็ได้กินน้ำคือเก่าเด้ นี่นี่ ทรงเกลือแร่แบบเกลือแร่อันนี้มันเป็นสีขาวเนาะ ก็เจ้าว่าคนขายยาบอกว่าเอาขาเจ็บท้องเอารสเค็มว่ามันมีเค็มนิดเดียวนะแค่แตกต่างจากน้ำเปล่านิดเดียวก็ยังบ่กินนะพี่น้อง มันมีรสส้มกับรสเค็มรสส้มก็เคยลองมาแล้วก็บ่กิน ผง อาร์ โอ เอส นี่นะ บ่กินจักดีกินง่ายก็บ่กิน กินอย่างเดียวคือนม ผ้าห่มเออ ท่วงผ้าห่มเห็นสะแพนถือผ้าห่มมา ท่วงผ้าห่มก็ว่าแพ้ใหญ่เพิ่นเอิ้นไอ้แพ้เด้ผ้าขนหนูนี่เอิ้นแพ้แพ้ทั้งน้ำกกสาดทั้งเอ้ยเฮ็ดกันกับโทรศัพท์แม่ มันในหน้าเมื่อกี้ ละเมื่อยบ่ลูกบ่
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เห็นแต่คอจ้อยลงแฮงเลย
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เออตัวหนังสือใหญ่ลูก ตัวหนังสือใหญ่เออ
สาม ไป
มื้อนี้อันผักสะแพนซื้อเกลือแร่กับผงซุปติลิตมาให้
ไปไป ไป ไป ไปไป
วานนี่ก็ซื้อบักลายหนึ่งซองหนึ่งกินเบิดเลยเด้
เฮ
ก็ชงนม
เว่น เฮ
เพิ่นกินประมาณสามซองเทใส่นมต่อมื้อให้ก็จะให้กินหนึ่งหาสองซองต่อมื้อ เมื่อกี้กินประมาณสามซองแหละเทใส่นมใส่นมหรือว่าเทกินโดยตรงสปากก็ได้แต่ว่าเมื่อกี้กินบ่ได้ใส่น้ำก็ได้คือกันกับผงเกลือแร่อะไรพี่น้อง ฮันเดมาม่ำอีกเลยเฮ้ย ดึกทิ่มเห็นยังดึกทิ่มแล้วก็หาอยากกินเองแหละนม พี่น้องก็ผักซื้อน้ำซอแพนโจก เอาไปส่งใส่น้ำร้อนนะเพิ่นก็ คำบ่ให้กินจักดีมันผัดอัน บ่กินข้าวจักดีเด้พี่น้องก็เลยให้กิน ให้กินก็บ่ได้คู่คาบบ่ได้ทุกมื้อดอก บ่ได้กินแต่เฮิงแล้วฮะก็สิกินวานนี่ วานนี่สองป่องก็เบิดคาบเที่ยงกับคาบเช้าแล้วก็มื้อนี้ซื้อมาให้ใหม่เลย แล้วก็นี่เด้ นี่เลย ผง อาร์ โอ เอส มันมีรสส้มกับรสเค็ม อันนี้เป็นรสเค็ม แล้วก็ผงอันนี้ผงซุปติลิส อันนี้นะบ่มีกลิ่น มีกลิ่นหน่อยๆกลิ่นแบบอยากออกหอมๆเนี่ยจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ รสชาติจืดๆคือน้ำเปล่าแหละถ้าแต่มันเป็นน้ำขุ่นๆ ก็เทเป็นผงใส่นมให้เพิ่นกิน ถ้าตัวนี้นี่ชงให้กินบ่เคยกินนะ เออมาแม่ไปชงให้โอเคพี่น้องเอ้ยไปชงโจ๊กให้มิวกี้ก่อน ฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ได้ คนน้อยก็เที่ยวแต่ไปหาหมอไหวไปแล้วสบายดีพี่น้องมาหาชงกับเพิ่นก่อนเผื่อมันสิเย็นโอ้ยเย็นน้ำก็บ่ทันค่ะแม่นโจ๊กนี่ ถามว่ามันเค็มแห้งบ่ข่อยก็ใส่น้ำสีลายๆให้มันแล้วๆเนี่ยเนาะมันจังบ่เค็มหั้นนะ บางคนบอกอย่าให้ลูกกินหลายมันเค็มแห้งแต่เฮาก็บ่ให้กินตลอด คือเฮิงแล้วเพิ่นบ่ได้กินเฮาก็สิกินวานนี้กับ กินต้นนี้เบิดก็คือเบิดอีกแล้วก็จักยามใดอีกพุ่นแหละจังสิซื้อให้กินอีกพี่น้องเอ้ยไปแล้วเด้อฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่สบายดีพี่น้อง